ตอนนี้เรามาอยู่ หน้าองค์หลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ใช้มือเคาะดังเฉย โอ้เจ็บมือ
ชวนทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้ากันครับ
ไม่ได้
ร่วมทำบุญเฉยๆได้นะครับ
ทำไมคุณอาถึงอยากทำบุญแบบนี้ผมแค่ถามความรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทย
เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าที่หนองคายครับ ร่วมมากร่วมน้อยช่วยได้นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่ค่อยอยากรับ
ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาปะปายครับ ก็ยังดีว่าเมื่อวาน วานที่ไปขายของเนี่ยไม่เจอฝน ตอนนี้ ก็ใกล้ถึงทางแยกเข้าตำบลไทยสามัคคีนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นหลวงพ่อคูณ องค์ใหญ่อยู่นะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับมองในกล้อง เดี๋ยวลงไปก็จะเห็น ตอนนี้เรามาถึงวัดบุไผ่ ไผ่ครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อยู่ที่นี่นะครับ จากทางเข้าวัดเข้ามาด้านที่เห็นก็จะมีร้านค้าร้านค้าขายของที่อยู่ภายในวัด เราจะเห็นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ ตาบอดครับ อันนี้เรามาจากมูลนิธิโดยตรงเลยครับอืมอันนี้พี่ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมอ๋อพี่ถ่าย
ใช่ครับ
อ่าก็มาหาข้าวหานมช่วยเหลือเด็กกำพร้าตามตะเข็บชายแดนติดแม่น้ำโขงของเราเป็นมูลนิธิเดียวที่ช่วยเหลือเด็กอีสานตอนบนเจ็ดจังหวัดนะครับ เด็ก สี่พันสี่ร้อยสิบห้า คนที่เราดูแลอยู่ เด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งครับ แล้วก็เราขาดแคลนข้าวสารกับนม ก็เลยลองอยากจะเชิญชวนพี่อ่าร่วมบริจาคช่วยน้องๆ จะร่วมมากร่วมน้อยแล้วแต่ความสบายใจของพี่เป็นหลักเลย
อ่า
ครับ อันนี้เป็นใบจดทะเบียนจากมูลนิธิครับ มาอย่างถูกต้อง
อ่า
ใช่ครับ อันนี้ <laughs> เป็นน้องๆที่เราดูแลอยู่ครับ เราขาดแคลนที่สุดคือข้าวสารนะครับ แล้วก็นมผง เพราะว่าเด็กของเราทานทุกวันเลย อย่างเราเรางี้เราก็ต้องทานอาหารนะครับ
อ่า
อย่างน้อยสองมื้อต่อวันใช่ไหมพี่
อ่า ใช่
ใช่ครับ เด็ก สี่พัน คนแต่เจ้าหน้าที่มีเพียงแค่สี่ ยี่สิบ คนนะครับ ก็มาหาให้เด็กๆทานกันนะครับ ตลอดมาเกือบสิบปีแล้วครับพี่ ก็ถ้าชวนได้อยากจะเชิญชวนพี่ซื้อข้าวสารให้น้องๆหรือว่าเป็นนมผงให้กับเด็กๆก็ได้
อืม
ใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของพี่เป็นหลัก เพราะว่าอันนี้คือปัจจัยหลักที่ขาดแคลนมากๆเลยเพราะว่าใช้ทานทุกวันเลย นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นโรงทานอาหารครับพี่
ครับคนทำบุญรอบสามครับ
โรงทานหนึ่งโรงทานจะเป็นไข่พะโล้ให้เด็กหนึ่งหม้อข้าวหนึ่งหม้อให้กับเด็กจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ หรือว่าพี่จะเป็นข้าวสารกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลกรัมแบบนี้พี่กระสอบ กระสอบแบบนี้ครับห้าสิบกิโลกรัม เด็กจะทานได้เป็นเดือนเลยครับพี่อย่างน้อยน้องจะมีโจ๊กมีข้าวต้มมีข้าวผัดทานกันตลอดทั้งเดือนกระสอบละหนึ่งพันบาทแบบนี้
อืม
ก็หรือว่าจะเป็นนมผงให้เด็กอ่อนครับ อันนี้เป็นนมผงแบบธรรมดาครับให้เด็กอ่อนธรรมดาเลย จะอยู่ที่กระป๋องละสามร้อยแต่ถ้าห้าร้อยจะเป็นนมไฮโซเลตมิลให้กับเด็กที่แพ้โปรตีนไม่สามารถทานนม แม่หรือนมวัวได้ครับพี่
อืม
กระป๋องหนึ่งมันค่อนข้างแพง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสบายใจของผู้บริจาคเป็นหลักที่จะร่วมมากร่วมน้อยก็ได้จะสามารถบริจาคเป็นเงินสดหรือว่าโอนผ่าน คิว อาร์ code สามารถหักภาษีได้ ไม่มีตัดบัตรรายเดือนครับ เป็นการบริจาคครั้งเดียวหน้าบูธเลย
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนไปละโอ้ตายไอ้โถเรื่องจัง ถือไป
เอาไปสแกนจ่ายแล้ว
ไป ไม่ ไม่งั้นก็ไป เอากุญแจรถเหรอ ไปหาแล้ว
อยู่บนรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คือเราต้องทำเอาแบบไหนแบบตรงไปตรงมาดีกว่าครับคุณพ่อมูลนิธิจริงๆในประเทศไทยผมว่าว่าพ่อไม่ช่วยวันนี้น้องไม่มีข้าวกินน้องจะตายมันไม่ใช่ แต่เขาเรามาแค่ขอโอกาสเฉยๆเพราะมันไม่ค่อยมีใครให้โอกาสแค่นั้นเอง
ครับ
อ่าเรามาขอแบบพ่อให้โอกาสเด็กๆได้ไหมผมขอให้น้องๆได้ไหมอย่างเงี้ยคือที่ผมมาขอให้เด็กส่วนใหญ่ ก็
ตอนนี้เรามาอยู่ หน้าองค์หลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งอยู่ในวัดบุไผ่นะ
ขอเชิญญาติธรรมทุกท่าน กราบไหว้หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้
ก็เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
ผ้าไตรจีวรและสังฆทาน ไว้ให้กับทุกท่านแล้ว โดยขึ้นบันได
ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธา
จ้ะก็ทำบุญค่ะ
หยอดตู้เลยใช่ไหมครับ
ขอตู้เลย
หนึ่ง แล้วก็ดอกไม้ นี่ก็ได้ดอกไม้กับธูปเทียนไปแล้ว แล้วก็มีแผ่นทองคำเอาไว้ปิดทอง เนี่ยก็มาที่นี่ก็ ใครอยากโดนเคาะหัวนะครับก็จะมีจุดที่ว่า ถ่ายรูปแบบ คือคล้ายๆเหมือนหลอกตานะครับ ใช้มุมกล้องเหมือนแบบเหมือนหลวงพ่อคูณเคาะหัวนะครับ ก็ขึ้นมาหลายขั้นอยู่ เนี่ยแต่ว่าต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ นี่ก็ให้หลวงพ่อคูณ เคาะนะครับเคาะหัวแบบนี้นะครับ นี่
ทองจะไปปิดทอง
ถ่ายให้แน่
อุ้ยนี่ผิดอัน
เฮ้ยดับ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 
อันนั้นเขาเขียนว่า ประตูถูกปิด
ไปไป
เราต้องปล่อย ปล่อยให้น้องดับไหม เคาะระฆังกันเถอะ ไปเคาะระฆังกันเถอะ
เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆ
เราไม่เคาะระฆังเหรอ
ก็นั่นไงเคาะระฆังรอบๆ
กุญแจเลยเคาะ ที่มือนี่แหละ
นี่ก็บริเวณโดยรอบ
ใช้กุญแจรถเคาะได้ไหม ไม่เจ็บเหรอ
มันไม่มีอะไรเคาะใช้มือเคาะ อุ้ยดังดัง โอ้ใช้มือเคาะดังเฉย โอ้ยเจ็บมือ
เจ็บ เปลี่ยนข้างก่อน โอ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วเจ็บมือ นี่ ดูวิว อยู่บริเวณรอบๆ เอาด้านในมีอะไร ประตูเปิดอยู่ ด้านในไม่มีอะไรครับ เป็นไม้ที่ใช้ทำพิธี
แล้วพ่อไม่เคาะให้หมดเหรอ
เจ็บมือ
ถ้าเคาะ จะเป็นอะไรอยู่
มันไม่เป็นอะไรหรอก
โอเคหนูไม่เคาะแล้วหนูเจ็บมือเหมือนกัน เอา เอาไม่หาย
ไปก็เดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางกลับนี่มายืนให้หลวงพ่อคูณเคาะหัว
นี่หลวงพ่อคูณเคาะหัวหนูแล้ว
โอเคไป
แม่ไปแล้วนะ
น่าจะประมาณนั้น นี่เดี๋ยวมาดู วัตถุมงคล ดูวัตถุมงคลครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ
รับดอกไม้ธูปเทียนทองผ้าไตรจีวรและสังฆทานได้เลยค่ะ เดินขึ้นมา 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 ขอเชิญญาติธรรมทุกท่าน
อ้าว
กราบไหว้หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
หายอีกแล้ว ในบ้านกับลูกสาวหายอีกแล้ว
ทางวัด ได้จัดเตรียมดอกไม้ ธูปเทียนทอง ผ้าไตรจีวรและสังฆทาน ไว้ให้กับทุกท่านแล้ว เดินขึ้นบันไดมาจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ บูชาตามกำลังศรัทธา เดินขึ้นมา
ก็ตอนจะขึ้นมาเนี่ย ทางน้องๆทางมูล
ไม้ธูปเทียนทอง
มูลนิธิเนี่ย
ผ้าไตรจีวร
ก็มาเชิญชวนทำบุญแต่ว่า
และสังฆทานได้
อาจจะได้ทำไม่เยอะนะ
เดินขึ้นมา
ก็อาจจะเป็นถ้วยค่านม
เดินขึ้นมา
ตลกดีหาย
สวัสดีสวัสดีกล้องหน่อยครับ
ดีครับ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเป็นถ้วยค่านมแล้วกันนะครับ
โอ้พี่ใจดีจังเลย
ได้ครับ
พี่ช่วยเป็นนมธรรมดาหรือนมไฮโซเลตมิลให้กับเด็กแพ้โปรตีนดี
นมธรรมดาครับ
เพราะว่านมกระป๋องใหญ่ไม่ได้กินสองคนครับคุณอา
อ่าพี่ครับชวนทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กตาบอดเด็กกำพร้าครับ
เป็นกระป๋องสองเลยครับเพราะว่าทั้งวันมีคนช่วยแค่หกคน
ถ้าพี่ช่วยนมไฮโซเลตมิลมันจะมีเสื้อการกุศลแบบนี้ให้พี่ด้วย ใช่ครับ อันนี้ได้มาฟรีไม่หักค่าใช้จ่ายน้องจะได้นมเต็มกระป๋องเลยครับ
เป็นนมเป็นแบบไหน
เนี่ยครับ
นี่ครับกระป๋องไฮโซเลตมิลให้เด็กแพ้โปรตีนคล้ายๆเด็กดักแด้พี่ผิวจะแตกจะลอกครับ
อ๋อ
เขาไม่มีพ่อมีแม่ผมรับนมดูอยู่สิบห้าคนสงสารเขาผมก็เหมือนซื้อนมต่ออยู่เขา เขาไม่เหมือนเด็กโตที่เขากินข้าวเหมือนเด็กโตได้เด็กอ่อนเขาเป็นเด็กเล็กเกิดนะครับ ก็ผมก็เลยขอให้เด็กเฉยๆเพราะว่าอย่างน้อยผมก็เป็นก็เหมือนนมมันก็ไม่ใช่ถูกๆกับคุณนายมันก็จะมันแพงครับ
อ่า
นมมันก็เหมือนเด็กที่เขากินทั่วไปมันเป็นเด็กที่เขาแพ้โปรตีนนมวัวเขากิน
ก็ถ้า
อ่าชวนทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้ากันครับร่วมทำบุญเฉยๆได้แล้วครับ
นมวัวไม่ได้ ใช่ครับ ทำไมคุณอาถึงอยากทำบุญแบบนี้ผมแค่ถามความรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทย
เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าที่หนองคายครับ ร่วมมากร่วมน้อยช่วยได้นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่ค่อยอยากรับนะครับ
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะทำแล้วแต่โอกาส
แต่ว่าไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ก็คือมีแต่ว่าเราไม่ไม่ได้ทำบ่อยไงคือ ช่วงไหนมีโอกาสเราก็ทำ
ครับผม แต่ผมเชื่อว่าพี่จะช่วย
เขาเขา
งั้นก็เอาเป็น
ผมเตรียมให้พี่
เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่า
ใจดีมากเลยครับพี่ อันนี้พี่ถ่ายไปลง Facebook หรือว่า TikTok ครับพี่
ก็เป็น YouTube ครับ
ยูทูบเบอร์อ๋อ
ครับติดตามอยู่ช่องอะไรครับ
ช่องอะไรพี่
ช่องช่างขาเลาะครับ
ช่างอะไรนะพี่
ช่างขาเลาะ
ช่างขาเลาะ
แต่ยังยังไม่ดังนะคือประมาณว่า
อ๋อเขียนไว้เขียนไว้ เดี๋ยวเขาเข้าไป follow พี่
คือทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ ลงไปกี่
ทำมาสองปีแล้วอ่ะ
โอ้น่าจะมีเยอะแล้วแหละ นี่คุณอาต้องตัดต่อด้วยไหมครับ ตัดต่อด้วย
ตัดต่อเอง
โอ้วัยรุ่นเลยพี่ บอกอย่าเรียกคุณอาบอกเรียกพี่ทิพย์มาพูด
ใช่
เรียกพ่อ
กี่ทีแล้ว
เรียกเรียกพี่ดีกว่า
ก็ไม่ได้เรียกอะไรก็ไม่ คุณ
เรียกลุงก็จะดูแก่
คุณพี่ครับ ได้ครับผม
เออ
อ่า
นะ คุณพี่เขียนชื่อบริจาคให้ผมหน่อยนะครับ
รอหาเส้นเรา
ทั้งหมดและข้างล่างครับ
บักคนสัว
ครับ ช่างขาล็อก
นี่ไงเขียนไว้ละเดี๋ยวเข้าไป follow พี่เขา
เอาชื่อจริงเนาะ
ใช่ได้หมดชื่อจริงและครอบครัวได้หมดเลยครับ
อาย เอาลองยาม
นี่มาจากจังหวัดไหนครับ
อยู่โคราชนี่นะครับอยู่อำเภอปักนะ
ไม่มองมองกับใคร
อยู่อำเภออะไรนะครับ
ไป
อำเภอปัก
มองใครรอหาเส้นเรา
ไม่เคยไปไปแต่พวกสีคิ้วด่านขุนทดแล้วก็ปาก
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ทั้งวัน
เราขึ้นได้อีกสองล็อก
อ่า พี่ครับชวนบริจาคทานเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า
วันนี้ถลอกแล้วมั้งพ่อ
ฮะ
หัวถลอกหมดแล้วครับ
บริจาค
<laughs> นี่เอาขึ้นอีกแล้วเอาขึ้นอีกสักสองสองแป๊กก็พ้นแล้ว
ครับ
อันนี้ผมมีที่อยู่ให้ด้วยนะครับเผื่อมีเสื้อผ้าสิ่งของมือสองไม่ใช้ส่งบริจาคให้ด้วย
ครับขอบคุณครับผมเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาจากจังหวัด
อ๋อ
อ่ารับบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของมือสองข้าวสารแห้ง
หนองคายครับ มาทำกิจกรรมปีละหนึ่งครั้งครับ
อุปกรณ์ไฟฟ้ามือสอง
อ๋อ
ถ้าลองชวนได้อยากจะเชิญชวนซื้อข้าวสารนำไปช่วยเหลือเด็กๆนะครับ
ครับผมก็รับบริจาคส่งไปรษณีย์เคอรี่ได้หมดเลยเพราะว่าผมช่วยเด็กตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยครับแบบเนี้ยครับ ที่พ่อที่พ่อคุณอาซื้อนี่แกะ
ให้น้อง
อ่า
นมแล้วก็ตั้งแต่แรกเกิดอายุสิบแปดปีเสื้อผ้าผู้ใหญ่ที่รับบริจาคจากคุณตาคุณยายด้วย
น้องครับ ถ้าลองชวนชวนซื้อข้าวผสมด้วยนะครับถุงละหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็ที่ผมทำกิจกรรมแบบเนี้ยคือสิบปีละก็
ร้อยบาทลง ชวนให้ผม
อีกสามปีผมพักแล้วผมอยู่มาเจ็ดปี <laughs> อันนี้ผมมีเสื้อให้ด้วยนะครับเป็นคำขอบคุณนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณแทนน้องๆ
อ่าครับผม
อนุโมทนาบุญนะครับพี่สุขภาพแข็งแรง
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณแทนเด็กๆนะครับ
อันนี้มีผักสดๆใหม่ๆทุกวันนะพี่
ขอบคุณครับ
จีวรและสังฆทาน ไว้ให้กับทุกท่านแล้ว เดินขึ้นบันไดมาจะอยู่ทางฝั่งซ้าย
ก็ไปแวะบริจาค
บูชาตามกำลัง
กับ มูลนิธินะครับ
เดินขึ้นมา
เดี๋ยวมูลนิธิกัลยาณมิตร เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน
และสังฆทานได้เลยค่ะ เดินขึ้นมา
ก็ ก็เดี๋ยวจะ เดินทางไปจุดอื่นต่อครับเดี๋ยวจะค่ำเพราะว่าตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย บริจาคนม ห้าร้อย ทำไปเถอะบุญ ได้ทั้งครอบครัวนั่นแหละ
ได้ทั้งครอบครัว อันนี้เสื้อเหรอ เสื้อหัวใจ
เสื้อมูลนิธินั่นแหละ ก็เดี๋ยว เดินทางไปจุดอื่นต่อไป ก็ล่ำลาบรรยากาศหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดบุไผ่นะครับ